สวัสดีครับผม josave TV อยู่กับเกมเคาน์เตอร์ซีซั่นหนึ่งไม่ใช่อ่ะ ต้องบอกว่าเป็นอะไรนะ อ๋อเคาน์เตอร์หนึ่งไม่ใช่เคาน์เตอร์สอง ไม่รู้เคาน์เตอร์หนึ่งเขาจะเอาออกไหม อันนี้เราก็ไม่รู้นะฮะ แต่ที่ผมรู้อย่างเดียวว่าตอนนี้กระตุก อุ้ยเกือบเข้าหัวเพื่อน หลังหักไป อื้อหือ สุดยอด นี่สิต้องเกมไวแบบนี้สิถึงจะสนุก ฆ่าได้สามตายศูนย์เราห้ามตายเกมนี้ตายอัดคลิปใหม่พูดเล่น อย่างนั้นยากตายเลย มีโอ้โห ถ้าไม่ตายเลยนี่ก็โปรแล้วนะ ก้มหัวอย่างเดียว ผมต้องเก่งขนาดไหนผมต้องเล่นเซฟขนาดไหน ฮะ ฮะ ไม่เขา What? คือ โอเค โอเค โอเคเลย โอเค โอ้ เออ Good job. ไม่ไหว Why แชลีช้อปปิ้ง เมาส์แบบผมหักข้อมือเต็มที่แล้วครับ ผมเข้าไปปุ๊บผมหักข้อมือเต็มที่แล้ว ว้าว จะแม่ หนุมานทานสมอน ท่านหนุมานท่าน จะไปไหนหรือ พอดีข้าจะไป สุดยอด สองสอง ฝั่งโน้นโอ้สองหนึ่งเอาโดนเก็บ พี่ โจห้าว พี่ฮะพี่ <laughs> ผมจะเล่นแบบรวดเร็วครับผมจะไม่สนใจเรื่องว่าจะต้องเซฟเงินหรือไม่ผมจะวิ่งบวกอย่างเดียวผมไม่สนด้วยผมชอบดูเพื่อนเล่น โอเค โดน สองสองเหมือนเดิม ฝั่งนู้นมีสไนป์ฝั่งเรามี เอ เค กับไบซัน โอเค สองต่อหนึ่ง ฝั่งเราจะโดน snipe เก็บหรือไม่ ถ้าโดนเก็บก็คือจบ เงียบว่ะ อยู่ดีก็เงียบอ่ะ dead air ฝั่งนู้น save snipe ทางฝั่งนั้นเราไปไม่ได้ละ เราไปอีกทางฝั่งหนึ่งดีกว่า เราจะวิ่งเข้าไปเข้าไปทางใต้ดินปุ๊บแล้วเราโผล่ไปจุด A อ่า นี่แหละแผนเราโอเค วิ่งไปเลย วิ่งไปอย่างเงี้ย ปุ๊บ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 หักหักปุ๊บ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 รีบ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  เอาเพื่อนตามเราอย่างงี้ไม่ต้องเลี้ยวแล้ว เพื่อนตามเราอย่างงี้เราไปเลย ไปเลยไปเลย โอ้โห snipe กี่กระบอกวะเนี่ย โอ้ยสเปรย์ไปไม่ไม่โดนอะไรเลยพี่น้อง โอ้โดน scope โอ้ จุก ถ้าได้ยินเสียงกูรูปุ๊บเพื่อนจะลดในทันที อ๋อ หวังพึ่งคนนี้ไม่ได้ ยังยัง กูเหอะเพื่อน โอ้โหเพื่อนฝั่งนู้นไม่กู โอ้ยเพื่อนอีกฝั่งหนึ่งกูกูไปเหอะ มันทันไม่ทันก็กูไปก่อน เหมือนว่าถอดใจแล้วแล้วปล่อยทิ้ง เล่นเป็นวะเนี่ยเคาน์เตอร์มีความหวังอยู่เสมอ you know เคาน์เตอร์จะมีความหวังอยู่เสมอ อย่าทิ้งความหวังนั้น ผมบอกเลยว่าพวกคุณอย่าทิ้งความหวังนั้น ทุกคนมีความหวังเสมอ และมีทางออกเสมอ อย่าไปท้อ ให้ตายเถอะ รู้เลย ขอบคุณเพื่อน ต่อให้เราใช้ไม่เป็นเถอะ แล้วก็ปาปาไปอย่างนั้นแหละ เนี่ย แล้วก็ปาปาไปอย่างนั้นแหละ โอ้โห คราวนี้มาเป็นฝูง เหมือนรู้ว่าเราจะบุก คนเดียวจัดการเราไม่ได้ไง ต้องสองคน อุ้ย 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 เพื่อนสีส้ม เพื่อนสีส้ม เพื่อนสีส้มนี้เขาอาจจะช่วยเราได้ เพราะเรา เพราะเขาตามเรามาตลอด อืม อร่อย ผมว่าคนนี้เจอ พี่ปาร์ค พี่ปาร์คก็ยิงช่วยเพื่อนช้าไป เนี่ยลางสังหรณ์หรือว่าแม่งคนนี้ต้องเจอเว้ย ลางสังหรณ์ปกติลางสังหรณ์ของผู้ชายจะไม่แม่นอยู่แล้ว ใช่ลางสังหรณ์ของผู้ชายปกติก็จะไม่แม่นกันอยู่แล้ว ก็รู้ๆกันอยู่นะ อ่า ลางสังหรณ์ของผมมันไม่ค่อยโฟกัสกับนี้เท่าไหร่ แล้วสังหรณ์ของผมจะโฟกัสกับ โอ้ย snipe เก็บสอง snipe เก็บสอง ไม่สนละ เล่นตามใจตัวเองดีกว่า ไม่สนละ เอ้ย ตานี้ตาสุดท้ายนี่มา ก็จะสลับ อ่ะ ผมว่าเกมนี้ ผมว่าตานี้แพ้ เลยทั้งร้อย ผมเป็นคนชอบแนวแบบเล่นสายบุกไง สายบุกมันสนุก อ่ะ ต่อให้ผมตำรวจนะผมก็บุก ต่อให้เขาบอกเอ้ยตำรวจจะรีบไปไหนรอให้เขาบุกไม่อะ พอดีผมเป็นคนชอบบุก ผมจะไม่
Flashbang.
No! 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 คู่คนหนึ่ง
I'm defusing the bomb.
อ๋อ
Defusing. Oh, it's too late.
อ๋อสุดยอดเลย <laughs> อืมยิงให้แม่นหน่อยเจ้าหนุ่ม
Are we rushing in? Or are we going sneaky beaky like?
อื้อหื อ
Throwing flashbang.
เซไปดูชอกกา
Throwing flashbang. Deploying flashbang. Grenade out.
เพื่อนอ๋ออ๋อเอาเพื่อนไม่เลยโยนปืนให้เพื่อนเสียเปล่า
Gear up. We aren't going on a windy walk here. Incendiary.
อืม ได้มีแรงสู้ วันนี้เขาไม่รู้ว่าเหลือตัวเดียว
I'm defusing the bomb.
อืม ปกติผมจะเปิดเพลงเล่นไง เปิดเพลงดังๆ แล้วก็วิ่งบวกอย่างเดียว
Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it.
แต่พอถ่ายคลิปมันทำงานไม่ได้ไง ติดลิขสิทธิ์
Throwing smoke.
ไม่กลัว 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 อือหือหักนิ้ว เซฟ ว้าว สงสัยพลังหมดครับ มีเสียงตีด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 ต้องบินกับดาวอุลตร้าแมน บุกละบุกละเมื่อกี้มัวแต่เล่นไง
We are out of here. Flashbang. Laying down smoke.
ไม่ไหวจริงครับ อือหือ ไม่ไหวจริง ถ้าขวาตกปุ๊บโชคร้ายปั๊บ
Flashbang. Nice work, boys.
ฉายานี้เลย นักฆ่าสี่ศพเอ้ยสามศพสามมีสี่กับห้าโอเคอ่านผิด อะไรครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย